เอาละครับคุณผู้ชมครับและเราก็จะมารีวิวชุดต่อไป
ครับผม
ชุดนี้จะประมูลกรมศุลกากรวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ครับคุณผู้ชม
ครับ
ชุดนี้เขาเรียกว่าฟุ้งฟิ้งเฟี้ยวฟ้าว
แบบรถแบบคิคุคิคุหน่อย
อืม
อ้าวฟุ้งฟิ้งไงฟุ้งฟิ้งเฟี้ยวฟ้าว
น่ารักน่ารัก อ่า
อืม
เริ่มจากคันแรกครับคุณผู้ชมครับโตโยต้า
ครับ
บี บี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ตัวนี้เขาเรียกว่าเกือบท็อปนะเพราะว่าถ้าท็อปมันจะมีซันรูฟแต่ว่าคันนี้มี
ใช่ครับ
อ่า
เครื่องเสียงเหมือนกัน
สองพันสิบสองพันสิบ
ปีสองพันสิบครับ
สโตต้า บี บี ต้องบอกว่าตามสไตล์ของ บี บี เครื่องเสียงเขาจะเน้นมีเครื่องเสียงแล้วก็มีไฟฟุ้งฟิ้งในรถนิดนึง
ครับ อ่าสร้าง
ถูกต้อง
อ่า
บรรยากาศ background ของรถคันนี้สองพันสิบ
อ่า ครับ
ปีสองพันสิบ
อ่า
สภาพภายในที่ตอนดูแล้วโอเค
สภาพภายใน
กิฟเลย
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อีกสองเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยว
คือฝุ่นเคลอะนิดหน่อยนะครับ
นะ
เพราะว่ารถจอดประมูล
นี่กับเครื่องยนต์
ไม่มีอะไรขาดเลย สวยงามมาก
อยู่เครื่องยนต์หน่อยเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ บี บี
อ่าห้องเครื่อง
ครบถ้วน
เป็น วี วี ที ไอนะครับ
วีวีทีไอ
เล็กๆเครื่องเล็ก
อ่า รถประหยัดประหยัดต้องบอกว่าเป็นก็ถือเป็น city car เหมือนกันนะ
ๆครับ
ใช่ใช่ใช่
รถเล็กๆนะ
ครับผม
นะครับเป็นหนึ่งรุ่นที่น่าใช้ราคาเปิดเท่าไหร่ไม่ต้องพูดถึง
สวย อ่า
สุดท้ายไปจบที่ประมูลเท่าไหร่มาว่าทีวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี้
มาดูกันต่อไปนิสสันอยู่บนหน้า
คิ้ว
คิ้ว
หน้า
เออ
เออ
ผากดีไม่บอกหน้าผาก
เออ
นิสสันคิ้ว
นี่สันคิ้ว
นะครับสุดฮิตเหมือนกัน
อันนี้หน้าตานี่
อืม
อ่านี่คือ
แรกนี่ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายนะ
ครับโฉมล่าสุดนะครับ
นะฮะแต่ว่าตัวรถตัวรถปีอะไรครับ
เดี๋ยวดูเช็คแป๊บนึง
คันนี้เป็นคิ้วสามนะครับคิ้วสามจะเป็นเบาะ
ใช่เพราะประตูยาว
เป็นเบาะสามแถวด้วย
เจ็ดที่นั่ง
อ่า
ประตูยาว
อันนี้ก็จริงๆแล้วไม่ standard นะถือว่ามีการตกแต่งเพิ่มเติมเมื่อกี้เราแอบเห็นมีมีข้างในมีอะไรนะมีกล่องเขาเรียกไฟฟ้าใช่ไหม
อ่านิดหน่อย
ใช่ใช่ใช่
นิดนึงแล้วก็มีแม็กนะครับมีล้อแม็ก
คันนี้ คันนี้ปีสองพันสี่
ทีสามเจ็ด
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
อ่าแต่งซิ่งเล็กน้อยมีท่อไอเสียก็สีเสือสภาพสวยงามอย่างที่เราเห็นนะครับ
ศูนย์สี่ ครับ
ก็อเนกประสงค์เป็นรถเล็กที่ไม่ได้เล็กอย่างอย่างชื่อนะ
ครับ
ภายในถือว่ากว้างขวางเบาะสามแถวนั่งได้เจ็ดคนสบายๆ
นิสสันคันต่อไปนิสสันโฟกาลิ
ฟิกาโร่
จิกกาโล
เออ
ฟิกาโล
สวย
โฟกาลิฟิกาโล
นะครับ
คันนี้สภาพดีนะ
สภาพสวยมากคันนี้ต้องบอกว่าภายใน
เออคันนี้สภาพดี
สีขาวหายากนะ
เราไม่
ใช่ใช่
ปกติส่วนมากเราจะเห็นฟิกาโลเป็นแค่
ค่อยเห็น
two-tone
แล้วก็เป็นสีครีมตุ่นๆ
ใช่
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 อ่า
อันนี้ขาวล้วน
ขาวล้วนหลังโค้ง
ใช่
ภายในสวยหลังคาถล่มถลก
หลังคาภายในกริปเลย
นะ
คันนี้สวย คันนี้สวย
ครับสภาพสวยมาก
ดูดีนะ
ดูดี
ต้องบอกว่าใครที่อยากได้รถแนวแบบฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งแบบนี้แล้วก็
ขับแล้วไม่เหมือนใคร
อืม
อืม
เครื่องยนต์สตาร์ทชึ่งเดียวติด
อ่า
รอ
ต้องบอกว่าเป็นรถที่นิสสันทำขึ้นมาในสไตล์ย้อนยุคนะครับไม่ใช่รถเก่านะ
ใช่ อ่า
นี่คือรถใหม่เลยครับ
ถูกต้อง
อ่า
ของครบหมดคันนี้คิ้วเคิร์ฟครบรัวตัวล้อกระทงกระทะครบหมดนะครับ
ครับ สภาพดีเลยคันนี้สวยเลย
สวยสีเดิม
ต้องบอกให้แล้วรู้สึกว่าจะไม่ได้มีคันเดียวนะ
ใช่ฟิกาโร่มีหลายคัน
ยังมีหลายคันเพราะฉะนั้นต้องมาดูวันที่ยี่สิบห้า
มีหลายคัน
ยี่สิบหก
ถูกต้อง
คันที่เราว่าเหมือนกันทั้ง บี บี ทั้งคิ้วคิ้วนี่ก็มีหลายคัน
คิ้วมีเป็นฝูง
ครับ
มีเป็นฝูงเลยหลายคันมีให้เลือกกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องมาดูมีหลายสี
อืม ใช่
มาอีกคันนึงครับประทับใจมากมิสเตอร์บีน
คลาสสิกคลาสสิก
ใช่
โรเวอร์นะ
อ่า แต่จริงๆ
ใช่
คันนี้
แล้วคันนี้คือโรเวอร์
เป็นโรเวอร์ออโต้น่าจะประมาณเก้าสาม
ครับ
เก้าสอง
อ่าฮะ
อืม
เก้าสาม
เกียร์ออโต้
คันนี้
ออโต้สิ
คันนี้แต่งมาในระดับหนึ่งเลยนะฮะ
มีโป่งมีล้อ
มีโป่งมาดึงล้อเต็มเต็มแล้วก็ล้อแม็กก็หลายตังค์แล้วนะฮะชุดนี้
ครับ สวยงามสวยงาม
แต่งซิ่งแต่ง
แพง
แต่งซิ่ง
ซิ่ง
แพงแน่นอนนะครับ
อ่าราคา
โรเวอร์มินิ
ราคาไม่ต้องพูดถึงว่ากันอีกทีตอนประมูลเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูว่าชึ่งเดียวติด
ถูกต้อง สภาพดี
เห็นไหม
ว้าสดสด
เครื่องสมบูรณ์แอร์เย็นนะครับใช้งานได้เลย
สมบูรณ์ เดินเบาเงียบมาก
ภาพพร้อมใช้
ถือว่าโอเคคันนี้
ต้องบอกคุณผู้ชมอีกทีที่วันนี้พามาดูเนี่ยในวันประมูล ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมามาดูรถเสร็จแล้วก็ยกป้ายไปประมูลอย่างเดียวจะมาสตาร์ทที่เรารีวิวให้ดูก่อนนะครับว่ารถมันสภาพพร้อมใช้
ใช่
ต่อไปครับ Volkswagen New Beetle
New Beetle
อืม
แต่เป็น Mini Beetle โฉมแรกนะ
ครับ
เป็นเป็นโฉมแรกครับเจนแรก
อ่า คันนี้เขาบอกว่ามีของแถมเยอะพอสมควร
สภาพสวย อ่า
เครื่องเสียงชุดใหญ่
เครื่องเสียงโอเคทำมาแล้วนะครับ Pioneer นะครับเบาะสวย
นะครับ ใช่ เครื่องเสียงชุดใหญ่มีองมีแอมด้วยข้างหลัง
คันนี้เป็นเครื่องนี้แล้วนะเครื่องพันแปด
นะฮะ
พันแปดแล้ว
ได้เป็นพันแปดเทอร์โบแล้ว
อ่าฮะ
อืม
ไม่ใช่เครื่องประสาทสองพันแล้วนะไม่ใช่นะ
ใช่เพราะดูจากลายล้ออยู่
อ่า
อ่า
ไมค์ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูหน่อยได้ไหม
ครับ ได้เลย
ได้
ขออนุญาตนิดนึง อ๋อ
เนี่ยวิทเทอร์โบออกเลย
อืม
ใช่เทอร์โบฟรีด
คันนี้ทำเครื่องเสียงมาแล้วด้วยนะ
ใช่ครับใช่
มีเครื่องเสียงชุด
เปิด เปิดฝาท้ายหน่อย
สวยสวย
เปิดจากข้างในจอนหาที่เปิดฝาท้ายหน่อย
ชอบอ่ะบรรยากาศดีโอเค
นี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ
อ่ะไปดูข้างหลังเลยดิไป
ไฮไลท์ครับ
ยังไง
sub เจ บี แอล หนึ่งคู่แอม
โอ้โห
เจ บีแอล นะครับ
โอ้โหตี sound concept มาแล้ว
นี่ อ่ามีเครื่องเสียงครบๆมาเลยต้องบอกว่าเป็นของแถมและ
ไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย
sub เจ บี แอล ลำโพงแอม เจ บี แอล แล้วก็มี sound concept ด้วย
อ่า class D class B ใส่กันไป
สุดยอดนะ
ยี่สิบวาล์วเทอร์โบ Volkswagen เป็นไง
เครื่อง
แรง
เครื่องมันนะ
เครื่องเสียงตึบๆวันนี้
แรง แรง
sub กี่นิ้วสิบนิ้วสิบนิ้วสิบนิ้วคู่โอ้โหนี่ไม่ต้องห่วงเบส
สิบนิ้วสิบนิ้วคู่หนึ่ง เจ บีแอล ครบ หลายตังค์แล้วชุดเนี้ย
ไม่ต้องทำไม่ต้องทำอะไรแล้วคันนี้
เครื่องเสียงก็หลักแสนละ
สภาพพร้อมใช้งานถูกต้อง
หลักแสนละ
วันประมูลไม่เห็นนะเขาไม่ได้เปิด
อ่า ไม่ได้เปิด
เอาเหรอ
เออ
เปิดก็ไม่ได้
อ่ะเขาไม่ให้เปิดแต่ไม่แน่เขาอาจจะเปิดฝาท้ายโชว์
ไม่ได้ครับ เขาล็อกให้เขาล็อกไว้
ล็อกให้
เอาล็อกใช่ไหมมันประมูลเพราะนั้น
อ๋อ ห้ามยุ่งห้ามยุ่ง
แอบดูไว้ก่อนคันนี้สีดำสีดำ
เออเจ๋งคันนี้เจ๋งคันนี้เจ๋ง
จำคันนี้ไว้เลย
แล้วคันนี้อะไรอ่ะ
นิสสัน
ซา
ผมไม่
ซาลาเปา
เป่าบุญจิน
ผมไม่เคยเห็นพี่โบ๊ท
เป็นรถนิสสันเป่าครับย้อนยุค
ครับ
เหรอครับคล้ายๆกับฟิกาโล
รถใหม่แต่ทำมาย้อน
เป็น
อ๋อ
ยุคใช่
รถใหม่เหมือนฟิกาโร่เหมือนกันแล้วก็ทำในแนวสไตล์ย้อนยุคต้องบอกว่ายิ่งกว่าฟิกาโร่อีกคันนี้
อ่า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  อ๋อ เออจริง
จะดูคลาสสิกมาก
เขาเรียกว่าเป็นเป็นรถ
จริงจริง
เจ ดี เอ็ม ก็คือ Japanese Domestic
นะฮะ
อ่า
ครับ ใช้เฉพาะในญี่ปุ่นเท่านั้น
อืม
แต่นี่คือการเอาเข้ามา
ถูก
ใช่นำเข้ามา
โอ้
อันนี้รถใหม่นะแต่ทำเหมือนเก่า
โอเค
ครับ
รุ่นนี้ ใช้หลายคนนะ คนนี้นะอยู่ต่อเลยได้
ดารา
น่าใช่ไหมสิงโตนำโชคใช้
ไหมสิงโตนำโชค
เออ
อยู่
ถ้าดูในรถนิยมสิงโตนำโชคขับอยู่นิสสันเป่า
ครับ
เออเจ๋งอ่ะ
เกียร์ออโต้เกียร์ออโต้
ว้า
ดูโบราณแต่ไม่โบราณนะฮะรถใหม่
โอ้
เออ
นะฮะ
เหมือนโบราณเลย
แต่
อ่
อ่ะ
ก็ทำย้อนยุคไง
า
เหรอ
ตัดซึ่งเดียวติด
เครื่องเสียงแอร์เย็นเกียร์ออโต้
โอ้โห เฮ้ยเจ๋งอ่ะเจ๋งเจ๋ง
นะใครอยากได้ได้รถที่ขับแล้วไม่เหมือนใครก็ต้องคันนี้เลยแนะนำ
เออทีเดียวติด
เออ
โอ้ยเครื่องสมบูรณ์
ไปไงกระจกนี่ไม่ใช่ไฟฟ้าใช้ลักษณะ
เออ มือหมุน
อ้าว
มือหมุน
โอ้โห
manual manual
เรโทร
เฮ้ย
แต่เกียร์เป็นแต่เกียร์ออโต้นะ
เฮ้ยขลังมากขลังมากเพิ่งเพิ่งเคยเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็น
คลาสสิกคลาสสิก
มาถึงคู่นี้เลย
ครับ
ไฮไลท์
อ่า
มินิ อาร์ ห้าหก ขับแวน
ขับแวน
อะ
ไม่ใช่ขับแมนนะคู่นี้เขาเรียกขับแวนครับ
คลับแวนอ๋อ
เพราะว่าถ้าเป็นขับแมนจะเป็นอีกสไตล์นึงนี่คือขับแวน
ครับ
อ่าฮะ
อาร์ ห้าหก แล้วก็มาถึงคูเปอร์เอสด้วยคู่กันเลย
อืม
ครับ
เหรอ
Cooper S คันนี้
ไม่ธรรมดาสีเขียว
ไม่ธรรมดา
เออ
มะนาว
อ่า
สภาพสวยอ่ะ
สภาพ ทั้งคู่เลย
สวยทั้งคู่ปีใหม่ครับ
ปีใหม่สภาพ
อืมปก
รถพวกนี้
ปกติปกติเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงอ่ะพี่โบ๊ทความนิยมของเมืองไทยเมืองไทยนะ
ปีใหม่ คิด
เออคันไหนฮิตกว่ากัน
ฮิต ก็ทั้งทั้ง
คูเปอร์เอส
Cooper S ใช่
คูเปอร์เอส
แต่ขับแวนนี่ก็มาใหม่
Cooper Cooper S รถเยอะกว่า
มาใหม่ อ
อ่าคูเปอร์เอสรถจะเยอะกว่าแต่
บ้านเรา
ืม
ขับแวนเนี่ยเขาพูดแบบถ้าพูดที่ชอบแบบเปิดงานเปิดท้ายขายของ
ครับ
ขับแวนนี่ใช่ประตูคู่เป็นประตูกับข้าว
ตู้กับข้าว
อ๋อย้อนยุคอ่า
อ่า
อ่า
อ่าขับแวนขับแวน
เออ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 
ถ้าใคร
คันนี้คือขับแวน
ขับแวน
ที่ชอบเรื่อง performance ก็ต้องหันมามองที่ Cooper S
เพราะมันแรง
ถูกต้อง
แน่นอน
อื
supercharge
แรงเครื่อง
ม
เครื่องพันหก supercharge
supercharge ขับมันๆครับ
ปรับช่วงล่างมาแล้ว อาร์ ห้าหก ตัวนี้ลุกทู
อืม
อืมอืม
อ่ะ เป็นไงกับรถในสไตล์ฟุ้งฟิ้งของเรา
ฟุ้งฟิ้งเกี้ยวกาวคุณบอกแล้วคุณพ่อดูได้คุณแม่ดูได้คุณลูกสาวก็ได้
เจ๋งอ่ะ
ก็บอกแล้วมาได้ทั้งครัวมาประมูล
อะ อืม
นี่คือ
เอาจัดไปเลย
นี่คือแค่ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งที่เราเห็นนี่มันไม่ได้มีคันเดียวนะ
อ๋อ อ่า
อย่าง Cooper S ก็มีหลายคัน อย่างที่เรา
ใช่
มีเป็นฝูง
มาให้ดูเนี่ย
ครับ
มีเป็นฝูงนี่เราตัวอย่างมาให้อย่างละคันอย่างละคันทุกคัน
ถูก
สตาร์ทติดขับได้ทุกคัน
อ่า
อ่า
ขึ้นอยู่กับการประมูลในวันที่
อ่า การยกป้าย
ยี่สิบห้า
ครับ
ยี่สิบหก ว่าจะมีใครแย่งเราไหม
ขายกันตามสภาพไอ้ที่เรามาเห็นในสตาร์ทติดทุกคันแต่อาจจะมีบางคันติดบ้างไม่ติดบ้าง
ครับ อ่า
ก็ว่ากันตามสภาพไปราคาตั้งก็ไม่เท่ากัน
อ่า
อืม
ผมจองคันดำ
ได้เดี๋ยวว่ากันอีกทีเฮ้ยคุณผู้ชม
คันแดง
เดี๋ยวเราไปดูรีวิวคราวนี้เป็นเรื่องของ
ซุปเปอร์คาร์
แรงๆบ้าง
ซุปเปอร์คาร์หน่อย
ซุปเปอร์คาร์หน่อยเอาเป็นปอร์เช่สักฝูงหนึ่ง
อ่า ว่าไปแอสตันมา
เหรอ
แอสตันมาตินผมอยากเป็นเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดบ้าง
ติน ครับ
มีด้วย
นี่
มีหมด
โอ้โห
เดี๋ยวไป
เดี๋ยว
ร้ายกาจ
ดูกันฮะ
เดี๋ยวเราไปดูซุปเปอร์คาร์กัน
ได้ได้ได้ไปไปดูกันต่อเลยครับ